ห่างหายจากวงการไปนานมากค่ะสำหรับอดีตนักร้องดัง อย่างเจี๊ยบ กนกพร ที่ล่าสุดชีวิตเปลี่ยนชั่วข้ามคืน หลังดวงเฮงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบหก รับ หก ล้านสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสอง หนึ่งใบหลังจากเจอวิกฤตหนักมานับไม่ถ้วน ในที่สุดโชคก็เข้าข้างเมื่อเจี๊ยบออกมาเผยว่าเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่า หก ล้านบาทในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นโชคครั้งใหญ่ เนื่องจากเจี๊ยบสามารถนำเงินไปปิดหนี้และรักษาอาการป่วยของตัวเองได้แถมยังมีเงินเก็บที่จะใช้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกและหลานได้อีกด้วยล่าสุด เจี๊ยบ กนกพรนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังเจอกับตัวเต็มเต็มผลของการถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าตั้งแต่วันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจนถึงวันนี้ก็สองวันสามคืนฉันยังไม่ได้นอนหลับเต็มตาเลยทุกคนโทรศัพท์ฉันทำไมถึงมีพี่น้องเยอะจังขยี้ตาหาวพี่น้องทั่วประเทศคนไม่เคยรู้จักก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันก็โทรมาเต็มเลยมีแต่คนลำบากไม่ลำบากก็มีแต่ฉันคนเดียวเนาะโอ้ยอย่างเพิ่งโทรมากันนะพี่น้องเอ๋ยรอให้ฉันใช้หนี้ใช้สินให้มันเสร็จก่อนหนี้สินฉันก็เยอะอยู่ค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะทั้งนี้เจี๊ยบ กนกพรพรหมณีหรือเจี๊ยบอาสยามเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีเคยเป็นนักร้องลูกทุ่งสังกัดอาสยามมีผลงานเพลงเช่นสาวขี้ดื้อโชคดีปีใหม่ขอบคุณหมอชิดดีใจที่ได้กลับบ้านและอีกหลายๆเพลงซึ่งเพลงที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงมากที่สุดคือขอบคุณหมอชิดเนื่องจากได้รับความนิยมกลายเป็นกระแสที่คนร้องตามได้ทั่วประเทศ